สวัสดีครับ วันนี้ได้มาสรุปเรื่องการส่องสว่างภายในอาคาร การส่องสว่างภายในอาคารเป็นการกำหนดแสงสว่างเพื่อให้มองเห็นและประโยชน์ใช้สอย นอกจากนี้ยังคำนึงถึงแสงสว่างที่เพื่อการตกแต่งให้เกิดบรรยากาศและความสวยงาม ส่วนการกำหนดตำแหน่งโคมไฟและปลั๊กไฟสวิตช์ไฟในห้อง หรือบริเวณต่างๆ ควรพิจารณาหลักสามประการนี้คือ หนึ่ง ความสว่าง ต้องไม่น้อยเกินไปจนต้องเพ่งมองมากกว่าปกติ สอง ความต้องการใช้ไฟฟ้า หมายถึง ความสะดวกและเพียงพอต่อการใช้งาน สาม ความสวยงาม หมายถึงการให้แสงสว่างอย่างเหมาะสมและสวยงาม ต่อไปหลักการให้แสงสว่าง ระบบการให้แสงสว่างประกอบด้วยระบบให้แสงสว่างหลักและระบบให้แสงสว่างรอง โดยมีความหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ระบบให้แสงสว่างหลักหมายถึง การออกแบบระบบให้แสงสว่างที่มีความสว่างเพียงพอตามมาตรฐาน เพื่อการใช้งานในแต่ละพื้นที่นั้นๆ สอง ระบบให้แสงสว่างรองหมายถึงการออกแบบระบบแสงสว่างให้เกิดความสวยงาม เพื่อเน้นพื้น เพื่อเน้นเพื่อให้เกิดความสนใจและสบายตา ต่อไปวิธีการให้แสงสว่างในอาคาร โคมไฟที่ใช้ในอาคารมีทิศทางการปล่อยแสงแยกได้สามแบบคือ หนึ่ง แบบส่องโดยตรง หมายถึงส่องไปยังห้องหรือบริเวณที่ต้องการเช่น ไฟตาแมว ไฟส่องเป็นจุด รวมถึงไฟส่องรวมตัวเช่น ไฟฟลูออเรสเซนต์ ไฟอินแคนเดสเซนต์ สอง ส่องแบบโดยอ้อม มีโครงบังคับแสงให้สะท้อน และจึงตกกระทบกับพื้นที่ที่ต้องการมักจะใช้วิธีส่องเพดาน แล้วสะท้อนให้สว่างลงมา ซึ่งจะให้แสงและบรรยากาศที่นุ่มนวล สาม แบบส่องตรงและอ้อม แสงจะส่องทั้งสองทิศ คือส่องขึ้นไปข้างบนและส่องลงข้างล่างในเวลาเดียวกัน ต่อไปความต้องการใช้ไฟฟ้าแสงสว่างจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับกิจกรรม ซึ่ง แบ่งได้สองลักษณะดังนี้คือ หนึ่ง แสงสว่างปกติ ใช้กับห้องทั่วไป ถ้าคิดจากพื้นห้อง เก้าถึงสิบสอง ตารางเมตร จะใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาด ยี่สิบ วัตต์ หนึ่ง หลอด แต่ถ้าเป็นหลอดอินแคนเดสเซนต์จะใช้อย่างน้อย สี่สิบ วัตต์ หรือ หกสิบ วัตต์ เป็นขนาดปกติ ถ้าห้องใหญ่กว่านี้จะใช้หลอด มากขึ้นตามรูป ร่างของห้อง สอง แสงสว่างพิเศษ หากมีบริเวณที่ต้องการเน้นเป็นพิเศษต้องใช้แสงสว่างเพิ่ม ตรงนั้น เช่นเดียวกับห้องที่ต้องใช้ไฟมาก เช่น ห้องทำงาน ห้องทำงานฝีมือ เพื่อให้ห้อง สว่างมากขึ้น ในห้องทำงานนั้น ใช้โคมไฟหรือไฟ ส่องจากตรงเพดานลงมา มายังโต๊ะทำงาน จะช่วยให้ได้แสงสว่างเฉพาะ ที่ต้องการ ดูเป็นสัดส่วน ต่อไปแสงสว่างภายในบ้าน แสงสว่างในห้องนอน การจัดแสงสว่างในห้องนอนมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้เกิดบรรยากาศที่นุ่มนวลสงบและอบอุ่น ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ดังนั้นแสงสว่างในห้องนอนจึงเป็นประเภทส่องสว่างทั่วไป ต่อไปห้องอาหาร นอกเหนือจากการใช้หลอด ไฟปกติในห้องอาหาร ยังสามารถเลือกใช้หลอด ห้อยขนาด เล็กเหนือโต๊ะอาหาร ได้อีกด้วย แต่ควรเลือกใช้ชนิดที่มีขนาดเล็ก กว่า ความกว้างของโต๊ะ ประมาณ หกถึงสิบสอง นิ้ว และอยู่เหนือโต๊ะประมาณ สามสิบ นิ้ว ทั้งนี้อาจติดไฟ ซ่อนผนังเพิ่ม ขึ้นมาอีกเพื่อให้ดู เหมือนห้องมีขนาดกว้างขึ้น ต่อไปห้องน้ำ ห้องน้ำที่มีกระจก สำหรับแต่งตัวหรือโต๊ะเครื่องแป้งสามารถใช้หลอด ไฟขนาดเล็กติดรอบๆหรือติดด้านบนกระจกโดยใช้หลอดไฟที่มีแสงที่นุ่มนวลเพื่อป้องกันการสะท้อน ในกระจก ภายในห้องน้ำ นอกจากนี้อาจจะต้องใช้ ไฟซ่อนผนัง หรือโคมไฟ หรือเทียนได้ ต่อไปห้องนั่งเล่น การจัดแสงภายในห้องสามารถใช้แสง หลายๆลักษณะประกอบกัน ซึ่งสร้างบรรยากาศภายในห้อง อาจจะใช้แสงไฟส่องสว่างทั่วไป หรือไฟซ่อนผนัง เพื่อให้แสงสว่างหลัก ภายในห้อง หรือแสงสว่างในการทำงาน เช่นโคมไฟตั้งโต๊ะ หรือไฟเน้นเฉพาะจุด ห้องครัว โดยทั่วไปมักใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ธรรมดาเพื่อให้แสงในการทำอาหาร โดยอาจจะใช้หลอดทังสเตนฮาโลเจนแทนหลอดฟลูออเรสเซนต์ หรือใช้โคมไฟชนิดส่องลงหรือดาวไลท์ในบริเวณตู้เก็บเครื่องครัว เพื่อเพิ่มบรรยากาศในห้องครัวให้ดูมีความเข้มของแสงมากขึ้น เรื่องต่อไป การส่องสว่างภายในบ้านอยู่อาศัย อพาร์ตเมนต์และโรงแรม หนึ่ง บ้านและโรงแรมควรใช้หลอดที่ให้แสงโทนอบอุ่น สอง โคมไฟส่องลง หลอด จี แอล เอส ร้อยวัตต์ ที่ความสูงฝ้า สองจุดสี่ ถึง สองจุดเจ็ด เมตร ติดตั้งห่างกันทุกๆระยะ สอง เมตร ให้แสงสว่างที่พื้นเฉลี่ยร้อยลัก สาม ไม่ควรใช้ไฟเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราสวิตช์ไฟหรี่ สี่ ควรใช้โคมไฟระย้า ควรมีโคมไฟชนิดอื่นช่วยแสงหลักด้วย เพื่อลดเงาที่เกิดขึ้นเนื่องจากโคมไฟระย้า ห้า โคมไฟระย้าใช้ขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัตต์ ต่อตารางเมตร ร้อยลัก และควรติดตั้งสวิตช์ไฟหรี่ด้วย หก ควรใช้ไฟระย้า ควรระวังความสูงของฝ้าและน้ำหนักโคมระย้า เจ็ด โคมไฟระย้าใช้ขนาดประมาณ หนึ่งทับสิบสอง ของเส้นทแยงมุมของห้อง แปด การให้แสงสว่างจากหลืบเพื่อส่องสว่างพื้นที่ควรมีเพดานสีขาวหรือสีอ่อน มิเช่นนั้นแล้วแสงสว่างจากไฟหลืบจะเป็นสีทึบ ซึ่งเป็นเพียงไฟประดับตกแต่งเท่านั้น ต่อไปการส่องสว่างในสำนักงาน หนึ่ง สำนักงานทั่วไปมักใช้โคมไฟที่มีแผ่นสะท้อนแสงอลูมิเนียม ห้องหรือบริเวณสำคัญที่ไม่ต้องการแสงบาดตาก็ควรใช้โคมแบบที่มีตัวกรองแสงขาวขุ่นหรือแบบเกล็ดแก้ว สอง ถ้าเปิดปิดไฟแสงสว่างของหลอดประเภทดิสชาร์จพร้อมกันหลายๆหลอดอาจเซอร์กิตเบรกเกอร์ ไม่พอใช้กระแสร่วมกันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระแสเต็มพิกัด สาม หลอดฟลูออเรสเซนต์ไม่เหมาะสำหรับเพดานที่สูงเกิน เจ็ด เมตรขึ้นไป เพดานที่สูงควรใช้โคมไฟไฮเบย์ สี่ พื้นที่งานต้องการความสว่างสูงมาก หนึ่งพัน ถึง สองพัน ลักซ์ ควรให้แสงสว่างจากโคมไฟตั้งโต๊ะหรือไฟตู้แทนที่จะให้จากโคมไฟที่เพดาน และนี่คือตารางแสงสว่างภายในอาคารตามมาตรฐาน ไอ อี เอส นะครับ และผมขอจบการสรุปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ